ตรวจผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ ยี่สิบ กันยายน ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดผลหวยเหมือนเดิมครับ สนใจติดต่อโฆษณาและพูดคุยกันได้นะครับพี่น้องครับทาง ไอ ดี ไลน์ และก็ Facebook ของรวมสาระ Channel นะครับพี่น้องครับอย่าลืมแอดกันไปทักทายกันนะครับผม ผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ ยี่สิบ กันยายน เลข ห้า ตัวตรงออก แปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เลข สาม ตัวบนออก เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่ง เลข สอง ตัวบนออก เจ็ดหนึ่ง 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 เลข สอง ตัวล่างออก สามหก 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 ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ ยี่สิบ กันยายน เลข สาม ตัวบนออก เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่ง เลข สอง ตัวบนออก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เลข สอง ตัวล่างออก สามหก สามหก ครับพี่น้องครับ ขอทุกท่านโชคดีครับ